คุณเคยเชื่อมาตลอดหรือไม่ว่า คนเกิดเดือนเดียวกัน ราศีเดียวกัน ต้องเหมือนกัน ความจริงแล้ว มันไม่ใช่ ราศีคือเพียงตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในเดือนเกิด แต่ลัคนาคือราศีที่ผงาดขึ้นบนขอบฟ้าตะวันออก ในชั่ววินาทีที่คุณลืมตาดูโลก นี่คือความแตกต่างที่ทำให้คนสองคนที่เกิดวันเดียวกัน อาจมีชีวิต บุคลิก และเส้นทางที่ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่น้อย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกความลับของราศีและลัคนา สองคำที่ดูคล้ายกัน แต่ความหมายกลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ราศี คือหัวใจและแก่นแท้ของตัวตน ตามหลักโหราศาสตร์ มันไม่ใช่แค่กลุ่มดาว แต่เป็นพลังงาน หรือแรงขับเคลื่อนภายใน ที่กำหนดบุคลิกภาพพื้นฐาน ความปรารถนา และรูปแบบการดำเนินชีวิตของคุณ ราศีเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ ในระบบสุริยะ นั่นคือเป็นศูนย์กลางของตัวตน เป็นแสงสว่างที่ส่องให้เห็นว่าคุณคือใคร และคุณต้องการอะไรในชีวิต หนึ่ง ที่มาและความหมาย พลังงานของดวงอาทิตย์ ราศีถูกกำหนดโดยตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ในวันที่คุณเกิด โหราศาสตร์ถือว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต ความร้อน และแสงสว่าง ดังนั้น ราศีกำเนิดจึงเป็นตัวแทนของบุคลิกภาพหลัก คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เป็นธรรมชาติที่ปรากฏเมื่อคุณรู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเอง ความต้องการพื้นฐาน คือสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุข เจตจำนง คือแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิต และวิธีการที่คุณแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ ศักดิ์ศรีและเกียรติยศ วิธีที่คุณมองตัวเอง และความภูมิใจในตนเอง ดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน ในการโคจรผ่านกลุ่มดาวจักรราศีทั้ง สิบสอง กลุ่ม ด้วยแต่ละราศีใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ จึงรู้ราศีกำเนิดของตัวเองได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่รู้วันที่เกิด สอง. การจัดหมวดหมู่ ธาตุและคุณภาพ เพื่อทำความเข้าใจบุคลิกภาพของราศีให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โหราศาสตร์ได้แบ่งราศีออกเป็นกลุ่มตามธาตุและคุณภาพ ซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานที่หล่อหลอมพฤติกรรม ธาตุ แรงขับเคลื่อนภายใน ราศีถูกแบ่งออกเป็นสีธาตุหลัก ซึ่งแต่ละธาตุประกอบด้วยสามราศี หนึ่ง. ธาตุไฟ ลักษณะพลังงาน ความร้อน พลังงาน ความกระตือรือร้น การลงมือทำ ราศี เมษ สิงห์ ธนู บุคลิกภาพโดยรวม มีชีวิตชีวา เป็นผู้นำ มั่นใจ ชอบความเสี่ยง รักอิสระ สอง. ธาตุดิน ลักษณะพลังงาน ความมั่นคง ความเป็นจริง ปฏิบัติ ความอดทน ราศี พฤษภ กัน มังกร บุคลิกภาพโดยรวม เน้นรูปธรรม มีความรับผิดชอบ รอบคอบ ชอบความแน่นอน สาม. ธาตุลม ลักษณะพลังงาน สติปัญญา การสื่อสาร ความคิด ความสัมพันธ์ ราศี เมถุน ตุล กุม บุคลิกภาพโดยรวม ชอบเข้าสังคม มีเหตุผล ช่างคิด เน้นความเท่าเทียม สี่. ธาตุน้ำ ลักษณะพลังงาน อารมณ์ ความรู้สึก สัญชาตญาณ ความเห็นอกเห็นใจ ราศี กรกฎ พิจิก มีน บุคลิกภาพโดยรวม อ่อนไหว เข้าใจผู้อื่น ลึกลับ มีจินตนาการสูง คุณภาพ รูปแบบการกระทำ ราศี ถูกแบ่งออกเป็นสามคุณภาพหลัก ซึ่งบ่งบอกถึงวิธีการเริ่มต้นและจัดการพลังงาน แกนนำ เมษ กรกฎ ตุล มังกร เป็นราศีที่เริ่มต้นฤดูกาล มีพลังงานในการบุกเบิก เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และเป็นผู้นำ คงที่ พฤษภ สิงห์ พิจิก กุม เป็นราศีที่รักษาความต่อเนื่อง มีความมั่นคง ยืนหยัด มุ่งมั่น และมักจะยึดติดกับสิ่งที่สร้างขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนแปลง เมถุน กัน ธนู มีน เป็นราศีที่ปรับตัวและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง มีความยืดหยุ่น ปรับตัวเก่ง และชอบความหลากหลาย
สาม. ภาพรวมบุคลิกภาพของ สิบสอง ราศี ราศีแต่ละราศีเป็นภาพสะท้อนของมนุษย์ในรูปแบบที่แตกต่างกัน โดยมีจุดเด่นและจุดด้อยในตัวเอง เมษ ผู้บุกเบิก กล้าหาญ ตรงไปตรงมา หุนหันพลันแล่น ชอบการแข่งขัน ไฟ แกนนำ พฤษภ ผู้มั่นคง หนักแน่น อดทน รักความสวยงามและความสบาย ดื้อรั้น ดิน คงที่ เมถุน ผู้สื่อสาร ช่างพูด ฉลาด ปรับตัวเก่ง เปลี่ยนแปลงง่าย ขี้เบื่อ ลม เปลี่ยนแปลง กรกฎ ผู้เลี้ยงดู อ่อนไหว รักครอบครัว ช่างดูแล ขี้กังวล ปกป้องตัวเอง น้ำ แกนนำ สิงห์ ผู้ปกครอง ใจกว้าง มั่นใจ มีเสน่ห์ ชอบเป็นจุดสังเกต ภูมิใจในตัวเอง ไฟ คงที่ กัน ผู้บริการ ละเอียดรอบคอบ มีระเบียบ ช่างวิเคราะห์ ขี้บ่น สมบูรณ์แบบ ดิน เปลี่ยนแปลง ตุล ผู้สร้างสมดุล ยุติธรรม มีเสน่ห์ ชอบความสงบ ลังเล ขี้เกรงใจ ลม แกนนำ พิจิก ผู้เร้นลับ ลุ่มลึก มีเสน่ห์ทางเพศ มุ่งมั่น มีความลับ เจ้าแค้น น้ำ คงที่ ธนู นักปราชญ์ รักอิสระ มองโลกในแง่ดี รักการผจญภัย พูดตรงเกินไป ไฟ เปลี่ยนแปลง มังกร ผู้ทะเยอทะยาน มีความรับผิดชอบ ทำงานหนัก มุ่งสู่เป้าหมาย ดูเคร่งเครียด ดิน แกนนำ กลุ่ม นักปฏิรูป มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่เหมือนใคร มองการไกล ดูห่างเหิน ลม คงที่ มีน ผู้ฝัน เห็นอกเห็นใจ มีจินตนาการ อ่อนไหว ขาดความชัดเจน หนีความจริง น้ำ เปลี่ยนแปลง ข้อจำกัดของราศี แม้ว่าราศีจะเป็นรากฐานของบุคลิกภาพ แต่มันก็เป็นเพียงชิ้นส่วนเดียวของภาพรวมทั้งหมดในแผนที่ดวงชะตา หรือ Natal Chart การตัดสินคนจากราศีเดียว อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ เพราะยังมีความสำคัญของ ลัคนา ที่กำหนดบุคลิกภาพภายนอกและรูปลักษณ์ ดวงจันทร์ที่กำหนดอารมณ์ ความรู้สึก และสัญชาตญาณ ดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ควบคุมด้านต่างๆ ของชีวิต ดังนั้น การทำความเข้าใจราศีจึงเป็นเพียงการเริ่มต้นสู่การเดินทางอันลึกซึ้งในศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ ที่ซึ่งบุคลิกภาพของมนุษย์ มีความซับซ้อนและน่าค้นหาไม่สิ้นสุด
ลัขณา หน้ากากแรกพบและจุดเริ่มต้นของโชคชะตา หากราศีคือตัวตนที่แท้จริงและแก่นแห่งชีวิต ลัขณาก็คือประตูแรกที่นำไปสู่โลกภายในนั้น เป็นสิ่งที่กำหนดการรับรู้แรกของผู้คนที่มีต่อคุณ เป็นหน้ากากหรือเปลือกคลุมที่คุณใช้สวมใส่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโลกภายนอก ในเชิงโหราศาสตร์ ลัคนาอาจถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการวางดวงชะตา เพราะเป็นจุดอ้างอิงเริ่มต้นในการตีความชะตาชีวิตทั้งหมด หนึ่ง การกำหนดลัคนา เวลาและสถานที่ ลัคนาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยแค่วันที่เกิด แต่ถูกกำหนดด้วย สาม ปัจจัยที่ต้องมีความแม่นยำสูงมาก คือ หนึ่ง วันที่เกิด เพื่อกำหนดตำแหน่งดวงอาทิตย์และดาวดวงอื่น สอง เวลาเกิดต้องแม่นยำถึงระดับนาที สาม สถานที่เกิด ละติจูด และลองติจูดของสถานที่เกิด ลัคนาคือราศีที่กำลังขึ้นณขอบฟ้าด้านตะวันออกในช่วงเวลาที่คุณลืมตาดูโลก การเคลื่อนที่ของโลกทำให้ราศีที่ขอบฟ้าด้านตะวันออก หมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยจะเปลี่ยนราศีโดยประมาณทุกๆสองชั่วโมง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนสองคนที่เกิดในวันเดียวกัน อาจมีบุคลิกภาพภายนอก และเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพียงเพราะเวลาเกิดห่างกันไม่กี่ชั่วโมง ความสำคัญของความแม่นยำในการกำหนดเวลาเกิด ทุกๆ สี่ นาที ลัคนาจะเคลื่อนไปประมาณ หนึ่ง องศา ความคลาดเคลื่อนเพียง สิบถึงยี่สิบ นาที อาจทำให้ลัคนาของคุณเปลี่ยนราศีไปเลยก็ได้ หากเวลาเกิดไม่แม่นยำ การตีความภพชะตาทั้ง สิบสอง ภพจะผิดเพี้ยนไปทั้งหมด ทำให้แผนที่ดวงชะตาไม่มีความหมาย สอง. ลัขณา หน้ากากแรกพบ อิทธิพลหลักของลัขณาคือการกำหนดบุคลิกภาพที่แสดงออกในสถานการณ์ใหม่ๆ หรือเมื่อพบปะผู้คนที่ไม่คุ้นเคย ลัขณาเป็นตัวแทนของรูปลักษณ์ภายนอก และท่าทาง appearance and mannerisms เช่น คนลัคนาราศีพฤษภธาตุดิน มักจะดูสง่างาม หนักแน่น หรือมีคอที่สวยงาม ขณะที่คนลัคนาราศีเมถุนธาตุลม มักจะมีท่าทางที่ว่องไว และมือไม้ไม่ค่อยอยู่เฉย ปฏิกิริยาแรก เมื่อมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น วิธีที่คุณตอบสนองแบบทันทีทันใด ถูกควบคุมด้วยลัขณา เช่น ถ้าคุณลัคนาเมษ คุณจะพุ่งชนปัญหาอย่างกล้าหาญทันที แต่ถ้าคุณลัคนากันย์ คุณจะหยุด วิเคราะห์ และจัดการรายละเอียดก่อน วิธีการเข้าสังคม มันคือหน้ากากที่คุณใช้ในการนำเสนอตัวเองให้โลกรับรู้ ก่อนที่บุคลิกภาพของราศีหรืออารมณ์ของดวงจันทร์จะถูกเปิดเผยออกมาในภายหลัง สาม. ลัขณา จุดเริ่มต้นของ สิบสอง ภพ ในทางเทคนิค โหราศาสตร์แบ่งวงกลมดวงชะตาออกเป็น สิบสอง ภพ ซึ่งแต่ละภพเป็นตัวแทนของพื้นที่และประสบการณ์ในชีวิต เช่นการเงิน ความรัก การงาน ครอบครัว และสุขภาพ ลัขณาคือจุดเริ่มต้นของภพที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าภพตนุ ซึ่งมีความหมายสำคัญถึงตัวตน ร่างกาย และบุคลิกภาพของเจ้าชะตา เมื่อกำหนดภพที่หนึ่งได้แล้ว ลัคนาก็จะกำหนดราศีที่ครอบครองภพอื่น ๆ ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ภพที่สองกดุมภะ การเงิน ทรัพย์สิน ความมั่นคง ราศีถัดจากลัขณา ภพที่ เจ็ด ปัตตนิ คู่ครอง หุ้นส่วน คู่สัญญา ราศีตรงข้ามกับลัขณา ภพที่ สิบ กัมมะ อาชีพ การงาน เกียรติยศ การที่ดาวพระเคราะห์ดวงต่างๆ ไปสถิตอยู่ในภพใด ซึ่งถูกกำหนดโดยลัขณา จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพยากรณ์ชะตาชีวิต ดังนั้น การพยากรณ์ที่ไม่ได้พิจารณาลัขณา จึงเป็นเพียงการทำนายแบบกว้างๆ ที่ขาดความแม่นยำในรายละเอียดของชีวิตจริง
สี่. ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ลัขณากับราศี ความซับซ้อนของบุคลิกภาพเกิดจากการผสมผสานกันระหว่างราศีและลัขณา เปรียบได้กับ ราศี ความหมาย สิ่งที่ฉันเป็น แก่นแท้ ตัวอย่างเช่น ราศีสิงห์ สิงห์ ความภูมิใจ ชอบเป็นจุดสังเกต ใจกว้าง เป็นผู้นำ ตัวอย่างเช่น ลัคนากัน กัน ความละเอียด การวิเคราะห์ ความสมบูรณ์แบบ การบริการ
ลักขณา ความหมาย วิธีที่ฉันแสดงออก เปลือกหุ้ม ตัวอย่างเช่น ราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ลัคนากัน จะเป็นผู้นำที่สุขุม เน้นการวางแผน และใส่ใจรายละเอียดก่อนจะออกมาแสดงความยิ่งใหญ่ สิงห์ ตัวอย่างเช่น ลัคนากันราศีเมษ จะดูภายนอกว่า รอบคอบ และทำงานเป็นระบบ แต่ภายในขับเคลื่อนด้วยความกระตือรือร้นและเร่งรีบ เมษ การรวมกันของพลังงานทั้งสองนี้เองที่ทำให้มนุษย์ทุกคนมีความเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่ต้องเรียนรู้ เช่น ลัคนาน้ำ ราศีไฟ หรือการเสริมส่งที่ทำให้บุคลิกภาพแข็งแกร่ง เช่น ลัคนาไฟ ราศีไฟ ห้า สรุป ลัคนาคือจุดกำเนิดการพยากรณ์ ลัคนาจึงไม่ใช่แค่บุคลิกภาพที่แสดงออก แต่เป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกแผนที่ชะตาชีวิตของคุณ มันคือตัวแปรที่แยกความแตกต่างระหว่างการทำนายแบบกว้างๆตามวันเกิด กับการพยากรณ์ที่เจาะจงลงไปในเรื่องราวเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง ความแตกต่างที่สำคัญ ราศีกับลัคนา ในการทำความเข้าใจตัวเองผ่านโหราศาสตร์ การแยกแยะความแตกต่างระหว่าง ราศีและลัคนา คือก้าวสำคัญที่สุด ทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และมีบทบาทต่อบุคลิกภาพ และชะตาชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากเปรียบเทียบมนุษย์เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ราศีคือผู้อาศัยหรือห้องนั่งเล่น ที่คุณจะเผยให้เห็นเฉพาะคนที่สนิทเท่านั้น ลัคนาคือประตูหน้าบ้านและรั้วรอบขอบชิด ที่ผู้คนภายนอกมองเห็น และใช้ตัดสินใจว่าจะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณอย่างไร หนึ่ง การกำหนด ความง่ายและความยาก สิ่งที่กำหนด ราศี วันที่เกิด ตำแหน่งดวงอาทิตย์ ลัคนา เวลาและสถานที่เกิดที่แม่นยำ ความถี่ในการเปลี่ยน ราศี เปลี่ยนทุกประมาณ สามสิบ วัน ลัคนา เปลี่ยนทุกประมาณ สอง ชั่วโมง ผลต่อการคำนวณ ราศีเป็นข้อมูลกว้างๆ ที่ใช้ได้ทันที ลักขณาเป็นจุดเริ่มต้นของการวางดวงชะตา สิบสอง ภพ ราศีกำหนดได้ง่ายมาก เพียงรู้ช่วงวันเกิด แต่ลักขณาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก จนต้องรู้เวลาเกิดที่แม่นยำถึงนาที เพราะการเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนราศีลัคนาได้ทันที ทำให้รูปแบบชีวิตเปลี่ยนไปทั้งหมด สอง ตัวตน วงใน วงนอก ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด คือการแสดงออกถึงตัวตน A ราศี แก่นแท้และอีโก้ ราศีคือแรงผลักดันจากภายใน เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เป็นเจตนารมณ์ หรือ will ที่จะแสดงออกเมื่อคุณรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย มันคือ ตัวตนที่แท้จริง คือความเป็นตัวคุณเมื่ออยู่กับเพื่อนสนิทหรือครอบครัว แรงจูงใจ สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ และแรงผลักดันให้คุณบรรลุเป้าหมาย ศักดิ์ศรี ความภูมิใจในตัวเอง และการตัดสินใจที่มาจากความเชื่อหลัก B ลักขณา หน้ากาก และการปรากฏตัว ลักขณาคือปฏิกิริยาอัตโนมัติที่คุณมีต่อสิ่งเร้าภายนอก เป็นเปลือกหุ้มที่คุณสวมใส่เมื่อเข้าสู่โลกภายนอก มันคือบุคลิกภาพแรกพบ สิ่งที่คนอื่นเห็นคุณตั้งแต่แรกเริ่ม รูปลักษณ์และท่าทาง ลักษณะทางกายภาพ การเดิน การพูด การแต่งกาย แนวทางการรับมือ วิธีที่คุณใช้รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย หรือเป็นปฏิกิริยาแรกก่อนที่ถูกประมวลผลด้วยราศี สาม สรุปความสำคัญในการพยากรณ์ ในการพยากรณ์โหราศาสตร์ ลักขณาสำคัญกว่าราศีในการทำนายเรื่องราวในชีวิตจริง เพราะลักขณาคือสิ่งที่กำหนดภพทั้ง สิบสอง ภพ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหตุการณ์ในชีวิตจะเกิดขึ้น เช่น ราศีบอกว่าคุณเป็นคนรักอิสระและชอบผจญภัย ราศีธนู ลักขณาบอกว่าชีวิตคุณจะได้คู่ครองที่เป็นคนต่างชาติ หรืออยู่ไกล ถ้าลักขณาไปตกที่ภพปัตตนิ ดังนั้น ราศีคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ขณะที่ลักขณาคือสิ่งที่ปรากฏบนเวทีชีวิตที่คุณกำลังแสดงอยู่นั่นเอง การรวมกันของสองสิ่งนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญ ในการปลดล็อกความเข้าใจในตนเองอย่างแท้จริง
บทสรุป ราศีกำเนิดและลักขณา กุญแจสู่การเข้าใจตนเอง โหราศาสตร์ คือภาษาแห่งจักรวาล ที่ช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของชีวิตมนุษย์ ศาสตร์นี้ได้มอบเครื่องมืออันทรงพลังสองอย่างให้เราใช้สำรวจตัวเอง นั่นคือ ราศีและลักขณา ซึ่งแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันในการกำหนดบุคลิกภาพและเส้นทางชีวิต ราศีคือแก่นแท้ของตัวตน เป็นศูนย์กลางของบุคลิกภาพที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานของดวงอาทิตย์ มันคือสิ่งที่ฉันเป็น ความปรารถนาหลัก และแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งถูกกำหนดจากวันที่คุณเกิด ในทางกลับกัน ลัขณาคือหน้ากากแรกพบ เป็นบุคลิกภาพที่แสดงออกสู่โลกภายนอก ลัขณากำหนดจากเวลาและสถานที่เกิดที่แม่นยำที่สุด เพราะมันคือราศีที่กำลังขึ้นณขอบฟ้าตะวันออก ขณะที่คุณลืมตาดูโลก ลัขณาบอกเราถึงวิธีการเข้าสังคม รูปลักษณ์ภายนอก และปฏิกิริยาแรกของคุณ ที่สำคัญที่สุดคือ ลัขณาคือจุดเริ่มต้นของการวางดวงชะตาทั้ง สิบสอง ภพ ที่ควบคุมเรื่องราวทั้งหมดในชีวิต ทั้งการเงิน ความรักและการงาน หากปราศจากลัขณา แผนที่ดวงชะตาจะขาดจุดอ้างอิงที่แม่นยำ และราศีเพียงอย่างเดียวก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปริศนา ดังนั้น การเข้าใจและยอมรับทั้งราศีคือตัวตนภายใน และลัขณาคือการแสดงออกภายนอก จึงเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุด และเข้าใจโชคชะตาที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง ด้วยความเข้าใจในสององค์ประกอบหลักนี้ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณหรือยังครับ